วงแวม
หนึ่งในสมาชิกแวม
ใช่ ครับแวมแวม
ใช่แวมแวม
แวมแวม
แวมอันนั้นมันว่าแวมแวมของพี่ละ
ใช่ครับ
โอเคโอเคแวมแวม
<laughs> ครับ
ไม่คือต้องบอกว่าจริงๆสมาชิกหลายคนในแวมเนี่ยมาออกรายการของเรา
ฮะ ฮะ
แต่ละคนก็มีเส้นทางแต่ละคนแตกต่างกันไป
ครับ
บางคนไปเป็นผู้ประกาศข่าว
ใช่ อ่า
ใช่
หรือไปทำ
เป็นดีเจ
เยอะมากเลย
อ่า
ครับ
อย่างวินตอนนี้ทำอะไรคะ
คือตอนนี้ผมทำหลายอย่างมาก
ค่ะ
อันที่หนึ่งก็คือทำออฟฟิศด้วย
โอ
ครับ
นะค้รับแล้วก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสได้เป็นครูสอนร้องเพลงด้วย
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เรียนโทด้วย
โอ้โหเยอะม
ฮะ
นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้ทำซิงเกิลใหม่ซิงเกิลเพลงเดี่ยวเพลงแรกในชีวิต
าก ค่ะ
ครับ
ก็อย่างที่
จนวันแรงขึ้นไหว
ก็ที่เอามาร้องให้เราฟังวันนี้ด้วย
ใช่ครับ
ใช
ใช่ไหม่
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้เป็นแนวยังไงคะ
จริงเพลงนี้นะครับเป็นเพลงป๊อปที่ฟังสบายๆนะครับผมแล้วก็ความหมายบวกพูดถึงมุมมองความรักที่พี่จะสังเกตได้ว่าสมัยเนี้ยสังคมเราเนี่ยมันเป็นสังคมออนไลน์เนาะแล้วก็ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป
ครับ ใช่ สังคมก้มหน้ากดมือถือ
คนเรา ใช่คือคนเราเวลาที่เจอกันรักกันละ
อะไรอย่างเงี้ยนะ
อีกไม่กี่วันเลิกกันละ
อืม
เห็นไหมฮะ
อ่าเร็วเร็วฟ้าผ่า
ก็เลยเพลงนี้เนี่ยก็เลยรู้สึกว่าจะมีสักกี่คนนะจะมีสักกี่คู่ที่มีรักแท้แล้วก็คอยดูแลกันจนมันหมดแรงเคลื่อนไหวอ่า
อืม เนาะมันหายากจริงๆนะคะ
อืม
ใช่ครับ
อันนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นหนึ่งกำลังใจด้วยนะ
ใช่ครับ
ถ้าอย่างคิดว่าความรักแบบนั้นมันก็มีอยู่จริงเนาะ
ครับ
ใช่ครับก็ตามหาอยู่เหมือนกัน
นะคะ เออต้องหาอยู่เหมือนกัน
อ่า
ครับ
แต่เห็นบอกว่าไปทำเยอะมากเลยออฟฟิศเรียนไม่เกี่ยวกับวงการเลยเห็นบอกตอนแรกเนี่ยก็ไม่อยากทำแล้วแบบหันหลังให้
ครับครับ
อยากจะแบบโอ้ยเบื่อเลิกไปเลยดีกว่า
วงการ คงไม่เบื่อแต่ว่า
คือมันมีอาการท้อนะครับ
อืม
ครับ
มันมีท้อบ้างอยู่แล้วเพราะว่าด้วยเส้นทางด้วยมันก็ไม่ง่ายคือโอกาสกว่าจะได้มาก็ยากเหลือเกิน
อืม ค่ะ อ่าฮะ
ใช่
นะครับผมก็บางทีความฝันกับความจริงมันต่างกัน
อืม
ครับ
นะฮะสิ่งหนึ่งก็คือทำฝันไปด้วยแล้วก็ทำความจริงไปด้วย
ครับ
ความจริงที่ว่าคือหมายถึงว่าผมคิดว่าผมจบมา2
อืม
ปีเนาะ
ครับ
ก็ผมก็อยากจะมีประสบการณ์ในการทำงาน
ค่ะ
อ่าก็เป็น
ในการชีวิตก็เลยลองสมัครงานดู
วินทำงานเกี่ยวกับด้าน
ครับ
ครับ marketing ครับผมแล้วก็ marketing เกี่ยวกับพวกรองเท้า
อะไรคะ อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับผมก็คือ
อ๋อแล้วเป็นไงพอไปทำแล้วรู้สึกว่ามันใช่อย่างที่เราคิดไหม
แตกต่างมาก
อืม
ช่วงแรกรู้สึกพูดตรงๆว่าไม่ใช่ตัวเราเลยเพราะว่าผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้เหมือนกัน
อืม อือฮึ
ใช่มันเป็นอะไรที่แบบอุ้ยเรา
แล้วก็ ใช่ครับคือแบบว่า
มันคนละแนวอ่ะ
คือเพื่อนเจอเพื่อนก็แบบเฮ้ยมันไม่ใช่วินอะ
เออ
แต่ว่าคือผมก็รู้สึกว่ามันดีนะเพราะว่ามันได้ประสบการณ์จริงๆใช่คือได้เรียนรู้ได้ประสบการณ์ในการทำอะไรหลายๆอย่างในการเจอผู้คนในการทำงานต่างๆนะ
ฝึกความอดทนให้เราด้วยใช่ไหม ครับ
อืม
ครับหรือว่า มันมีประโยชน์มาก
ไปทำงานต้องมีเจ้านายต้องทำงาน
อืม
ใช่
เป็นเวลาต้องเข้างานเลิกงานเป็นเวลา
ถูกต้อง วิถีชีวิตเปลี่ยนไปมาก
เออ
อ่า
เงินเดือนมีจำกัดทำอะไรชีวิตจะรู้สึกว่าเอ้ยทำอะไรไม่ได้อย่างใจ
ใช่ ใช่เวลาจำกัดด้วย
ไม่หรอกอาชีพอย่างเราเนี่ยเขาพูดกันเหมือนว่าเราเป็นนายตัวเองไง
ฮะ
ครับ
อ่า
คือแบบเราทำอะไรคือเราก็ต้องประสบความสำเร็จในตัวเองคือความสามารถอยู่ที่ตัวเราแต่อย่างไปทำอย่างนั้นมันเป็นองค์กรอ่ะ
อ่า ใช่
ครับ
ใช่ต้องไปด้วยกัน
มัน โอ้เป็นแบบทั้งองค์กรอะไรแบบเนี้ย
ใช่
ครับ
ใช่
แล้วถามว่าแล้วปัจจุบันนี้ยังทำอยู่ก็ไม่ได้ทำแล้ว
ปัจจุบันทำอยู่ด้วยครับ
อ๋อก็ทำอยู่ด้วย
ใช่ครับก็อย่างวันนี้ก็ลางานมา
อ๋อ
แต่ว่าการลางานของผมคือถามว่าผมลาได้ยังไงผมก็อาศัยที่ว่าผมเนี่ยทำงานอาจจะมีบางทีไปทำเสาร์อาทิตย์หรือว่าบางทีไปทำที่เกินเวลามาเขาก็จะนับวันหยุดเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะบวกกับโชคดีที่ทำงานแล้วก็เจ้านายเข้าใจ
อืม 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 อื
อ๋อ
นะครับใช่ครับ
มนะคะอันนี้ก็เป็น
แล้วซิงเกิลนี้กลับมาทำได้ไงใครเป็นคนไปตามกลับมาหรือว่า
จริงซิงเกิลเนี่ยนะครับมีโอกาสได้กลับมาทำต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ที่
ครับ
ให้โอกาสเราแล้วก็เห็น
ครับ
ความสามารถเนาะ
เรียกว่า ศักยภาพหรือสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในตัวผมซึ่งจริงๆมันอาจจะไม่ได้มีเท่าไหร่หรือมีอะไรก็ตามแต่เขามองเห็น
อืม มีเพราะมาก
นะครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาสนี้กับผมมา
อ่า
อืม
คือกว่าจะมาได้มานี่ยากครับเพราะว่าต้องออดิชั่นด้วยต้องออดิชั่นกันอีกทีหนึ่ง
อืม
อืม
นะครับออดิชั่นเสร็จต้องมีคัดเลือกโปรดิวเซอร์ต้องมาเลือกเรา
อ๋อ อืม
ครับ
โปรดิวเซอร์เลือกกว่าจะได้เพลงกว่าจะได้อะไรมันขั้นตอนนานมาก
นะคนเราก็ถึงบอกไงเราเห็นบางทีเพลงหนึ่งออกมานึกว่าแป๊บแป๊บได้
อ๋อ
ใช่ครับ
เปล่านะกว่าเขาจะมาถึงตรงนั้นกว่าเขาจะต้องออดิชั่นมาได้กว่าคนจะมาเลือกเราอ่ะให้เราไปร้องเพลงของเขาเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่
มันยากนะคะ
ใช่ครับ ครับก็เลยรู้สึกว่าอย่างน้อยก็คือมีหนึ่งกำลังใจที่รู้สึกว่ามีคนมองเห็นว่า มีคนอยากจะรอฟังเรานะอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเป็นเหมือนกับ
อืม
พลังให้ผมได้ทำต่อไป
อืมแล้วเพลงออกมาเป็นยังไงคะถูกใจไหมคะ
นะฮะ ก็จริงๆเพลงนี้ก็พอฟังทีแรกรู้สึกว่าเพลงอบอุ่นจังเลย
อืม
เราก็อยากจะมีรักแท้ดีๆแบบนี้บ้างนะ
อ่า
อืมแล้ว feedback ล่ะคะ
เพลงที่มีความหมายดีๆด้วย
ใช่ครับ feedback ก็ดีมากเลยครับเพราะคือคนฟังก็ชอบเพราะว่าเป็นเพลงความหมายบวกแล้วก็บวกกับแนวเพลงที่เปลี่ยนไปจากเดิมฟังสบายๆอย่างเงี้ยครับคน
ครับ
ค่ะ
ก็ชอบแล้วก็มีการแชร์กันอย่างเงี้ยครับ
แบบนี้ก็ดีเลยสิไปทำ marketing ปุ๊บก็ขายของง่ายขึ้นเพราะมีแบบ
มีเพล
ใช่
เพลง
ง
อะไรอย่างนี้
ครับครับ
บริษัทถึงให้มาไงได้โปรโมท <laughs> อ่
ร้องเพลงให้ลูกค้าฟังด้วย
อะไรอย่างงี้เวลาไปขายของอาจจะร้องเพลง
า อ่า
หรือมีกิจกรรมต่างๆนะครับ
ใช่ไหมคะ
มันก็ลิงก์กันได้พูดถึง
แล้วแฟนๆล่ะคะแฟนคลับที่เคยเป็นแฟนของเราเนี่ยพอเราเพลงออกมาเขาบอกว่ายังไงบ้าง
ครับ ก็ชอบนะครับส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าชอบกันนะครับ
อืม
ใช่ก็คือชอบจังเลยอะไรเงี้ยคือฟัง
เหรอ
อ่า
สบายก็เขาก็ฟังกันทั้งวัน
แบบนี้ก็ถือว่า
ผมก็บังคับให้เขาฟังทั้งวัน
แบบนี้ก็ถือว่าดีละกำลังกลับมาในแบบในรูปแบบที่จะทำให้มีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะ
ครับ
แปลกใหม่มากยิ่งขึ้น่นะเอาถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้
ใช
ครับ
วินนะคะฝากถึงผลงาน
ครับ
รวมไปถึงดาวน์โหลดได้ที่ไหนติดตามวินตอนนี้ผลงานติดตามได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมกับซิงเกิลแรกเพลงแรกนะเพลงเดี่ยวเพลงแรกในชีวิตของผมนะฮะจนวันหมดแรงเคลื่อนไหวเป็นเพลงรักดีๆนะครับที่อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยมีรักดีๆแบบนี้บ้างจังนะฮะคงจะไม่ได้ตามหาได้ง่ายๆหรอกแต่ก็เป็นกำลังใจกับทุกคนรวมถึงตัวเองด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน MV ก็จะ on air ไปแล้วด้วยนะครับผมก็ยังไงฝากเข้าไปดูกันได้ทาง
อืม
YouTube นะฮะหรือว่าติดตามข่าวสารต่างๆได้ทาง rsfriend.com นะครับหรือว่า IG แล้วก็ Twitter ของผมเองนะฮะวินชวนชัยนะครับ
ครับ
นะคะ
ดาวน์โหลดก็ได้นะครับผมดอกจัน 339 739นั่นเอง
ไปติดตามกันได้เลย
อ่า
โอเคนะฮะ
หลายช่องทางนะคะฝาก
ครับ
ครับ
ผลงานของวินผลงานชิ้นล่าสุดนี้ด้วยละกันค่ะวันนี้ขอบคุณวินมากๆนะคะขอบคุณ
ครับ
ครับผมขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
มากๆครับขอบคุณมากครับ
แล้ววันนี้เรามีดอกไม้สวยๆมอบให้ด้วยน
พี่หมิงมอบให้ด้วย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ะ
คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาของเราหมดลงแล้วนะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับอย่าลืมไปติดตาม To Be Number One Variety on Radio ด้วยนะครับไปพบกับพี่เต้นะครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วเจอกับเราสองคนได้ใหม่นะคะ